ใครที่เริ่มมีอาการเวลาเดินเดินไปแล้วรองเท้าเนี่ยหลุดครับ หรือว่า เท้าเนี่ยมันกระดกกระดกไม่ค่อยได้นะครับ รู้สึกล้าๆหรือว่าไม่ค่อยมีแรงนะครับ ให้ฝึกอยู่2ท่าครับ นั่นคือการฝึกการเขย่ง หาอะไรจับนิดนึง หรือว่าจะหน้าเข้ากับกำแพงก็ได้นะครับ หาอะไรจับนิดนึง โต๊ะก็ได้หรือว่าเก้าอี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เขย่งแบบนี้ครับ 1 2 ส่วนใหญ่ฟังก์ชันเขย่งไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ จะมีปัญหาตอนกระดกปลายเท้าครับ คนที่เดินเดินไปแล้วรองเท้าชอบหลุดบ่อยๆนะครับ นี่คือสัญญาณเตือนแล้วนะ ให้หมั่นทำท่าบริหารหน่อยนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อกำลังต้องการให้คุณฟื้นฟูเขานะครับ ต่อไปท่าที่2นั่งเหยียดปลายเท้าตรงนะครับ แล้วก็กระดกปลายเท้านะครับ ทำช้าๆนะครับปึ๊บทำให้สุดนะครับ ปึ๊บอย่างนี้นะ คนที่เป็นจริงๆก็คือแบบสมมุติเป็นข้างซ้ายก็คือจะแบบว่า กระดกแบบได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่สามารถเต็มร้อยนะครับ อาจจะได้สักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ผ่อน อาจจะได้สักครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผ่อน ทำบ่อยๆนะครับ คนที่ ยังพอที่แบบกระดกได้สักครึ่งหนึ่งเนี่ยโอกาสหายเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าใครแบบว่า เริ่มนะ อันนี้คือจุดเริ่มนะ กระดกหน่อยปุ๊บ อย่างนี้เลยแบบแทบไม่กระดิกเลย อันนี้โอกาสหายยากนะครับ ก็ลองไปฝึกทำกันดูนะครับ